สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอ้ good boy ลูกอ้าวกินเลย น้องข้าวฟ่างจะมากินแตงโมโชว์นะคะ เอาเลยลูกกินเลย กินเลยลูก ขอโทษนะคะ เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลยลูก กินโชว์เอาเลยลูก ของโปรดของน้องข้าวฟ่างเขานะคะ ขอโทษนะคะ ขยับกล้องไม่ถนัดนะคะ โอ้เก่ง เก่งไหมฮันนี่ <laughs> It's okay sit down ลูก ใครรอยกมือขึ้น นี่ จุ๊บจุ๊บดิ จุ๊บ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 แม่แม่ป้าพี่พี่ป้าป้านะอาคุณลุงคุณป้าเร็ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เก่งลูก เอาเลย ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจทุก ยอดวิว ทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับน้องข้าวฟ่างของเรานะคะ ตอนนี้ ฮันนี่ what time now?
8:50.
สองทุ่ม50แล้วนะคะ แต่มันยังไม่มืดนะคะ เกือบ4 ทุ่มมาถึงจะมืดนะคะ Sit down Sit down ลูก Sit down Sit down please Sit down ลูก Sit down ไม่เอานั่งลง แมมแมม เดี๋ยวมามีค่อยเช็ดให้หนู เดี๋ยวมามีค่อยเช็ดให้หนูไปนั่งแล้ว ไปกด sit sit go sit down Good boy ลูก นั่งลงลูก นั่งลง คนเก่ง นั่งลงนะ มามีขยับโต๊ะให้อ่ะ เก่งลูก เก่งนะ ขอโทษนะคะ น้องเขาฟังค่ะ กินโชว์เลยลูก เอาเลยลูก แมมแมม โอ้ยมามีไม่เอา มามีไม่เอาลูก มามีไม่เอานะ คนเก่งนั่งลง Sit down please Sit down please ไม่เอานะ have to be naughty ลูก ออกไปข้างนอกก็วิ่งทั่วตลาดทุ่งเลยนะคะ นั่งดีๆครับลูก นั่งดีๆ ฟังครับ Good boy yeah คนเก่งอ่ะ กินเลยลูก เก่ง ใครเก่งยกมือขึ้น ใครเก่งยกมือขึ้น นี่ ใครรอยกมือขึ้น นี่ Daddy หล่อไหม มามิสวยไหม โอ้โห
Okay.
จ้า โอเค หนูหล่ออยู่คนเดียวนะ โอ้โห แมมแมม good boy ลมเย็นแล้วอ่ะ ข้างในบ้านมันก็ร้อนนะคะ แปลก เมื่อเย็นวานหนาวอะคะ ตอนเช้าก็หนาวอะคะ ไป go sit down please. Can you tell him to sit down?
Come back, please.
Go sit down เร็ว Go sit down ไปลูกปะ Go sit down good boy คนเก่งของมามีนะ Good boy ลูก sit down ไป sit down เร็ว Go sit down ลูก คนเก่งนะ อ่ะ เร็ว กินแตงโมโชว์เร็ว โอ้แมมแมมเลยลูก Watermelon นะฮะ กินเลยลูก sit down เลยลูก นั่งเลยลูก นั่งเลย นั่งเลย อ่ะ มามีขยับโต๊ะให้ อ่ะ นั่งเลยลูก นั่งเลย sit down โอเค good boy ขอโทษนะคะ แมมแมมเลยลูก แมมแมมเลย แมมแมมเลยครับ แมมเลยนะ หนูเคี้ยวได้ลูก เคี้ยวด้วย เคี้ยวดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวติดคอนะ เคี้ยวได้ครับ เก่งลูก หนูเก่ง เคี้ยวดีๆลูก เดี๋ยวแตงโมติดคอลูก หนูทำดีๆ ไม่ทำแบบนั้น หนู นี่ ลูกมามี่ เคี้ยวดีๆลูก เคี้ยวด้วยนะครับลูกหนู <laughs> It's okay, it's okay ลูก นั่งดีๆลูก นั่งดีๆ ลีลาเยอะนะคะ ฝรั่งน้อยของเราลีลาเยอะนะคะ เร็ว หนูกินให้พ่อให้ เร็ว หนูกินให้ เร็ว หนูกินให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆป้าๆนะอาคุณลุงคุณป้าดูแล้วลูก นั่งกินดีๆสิครับลูก นั่งลง ฟังครับ นั่งลงครับ หนูว่าดื้อ Big Energy นะอยู่นี่ นั่งลงครับลูก อันนี้ tell him sit down ดิ
Right, go and sit down, please.
มาแล้วลูก มานั่งดีๆลูกมานั่งกินดีๆนะ มาเร็วหมามีถือเมื่อยมือนะเนี่ยลูกมาเร็ว sit down เร็ว Come on baby Come on let's go Come on let's go น้องข้าวฟ่างมาแล้วนะคะ นั่งลงลูกนั่งลง sit down please เร็วนั่งลงลูก นั่งดีๆนะครับเร็วคนเก่งของมามีเร็ว นั่งดีๆครับลูกไป นั่งดีๆนะ เอาแล้วคนเก่งเร็วๆเก่งอุ้ย good boy โอ้ good boy ลูกเก่งลูกเก่งนั่งลงลูก นั่งเลยนะ เย้เก่งลูกจ้าจะกินกินปิดกินไปเลยเดี๋ยวมามีทำเก็บ มามีทำความสะอาดให้นะ ยังไม่ให้เขากินนมแล้วให้เขากินของว่างก่อนนะคะ ถ้าเดี๋ยวเขากินนมว่ากินแตงโมเลยเขาก็ไม่กินเล่นนะคะ เอ๊ะเก่งลูก เข้ามาคอมเมนต์ เล่นกันนะคะ เข้ามาคุยได้เลยจ้า ติชมได้นะคะ น้องข้าวฟ่างเราชอบแตงโมอะคะ ชอบกินผลไม้ ชอบแตงโมก็ อะไรอะ กล้วย ส้ม โดนัท โดนัทจัดเป็นบางครั้งนะคะ เพราะว่าอ้วนนะคะ โดนัทอะ แมมแมมเลยลูก แมมแมมกินนะลูก มามีไม่กินลูก มามีไม่กินนะ โดนัทแล้วก็สปาเกตตี้ มาม่า ไข่เจียว อยู่แค่นั้นแหละ เพราะน้องข้าวฟ่างเขาชอบกินอาหารฝรั่งนะคะ เขาชอบกินอาหารกับพ่อเขานะคะ ขนมปัง เบรคฟาสต์ แล้วก็ดินเนอร์ตอนเย็น ก็ sit down ลูกเร็ว Come on Come on sit down เร็วๆ นี่ คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่เขาดูหนูอยู่นะเร็วๆไปเร็ว ไปเร็วเขาดูหนูอยู่นะอันนี้ tell him.
He don't listen to me.
<laughs> เร็ว Go sit down. เก่งอันนี้เขาฟังเก่งจังเลยอะฟังเก่งเขาฟังเก่งลูกอะไป ไปแมมแมมดิ แมมแมมลูกแมมแมมนะ แมมแมมนะลูกนะ Sit down please. Good boy. เย้คนเก่งเย้จุ๊บจุ๊บดิ อ่ะจุ๊บจุ๊บ bye bye สิลูก say bye bye ดิ bye bye สวัสดีครับดิลูกสวัสดีครับดิสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูน้องข้าวฟ่างกินโชว์ใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยว bye bye เลยลูก bye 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 จุ๊บจุ๊บเก่งลูกเฮ้ยสวัสดีครับ bye bye.